มันก็อยู่ได้ของมัน
เอ้ามันท้องนา
ใช่ ไม่รู้อะช่อนนี่ไง นี่ที่ผ่านๆเนี่ยใหญ่ด้วย นี่ ใหญ่ไม่ใหญ่อะเทียบกับคันเบ็ดเอา มันเป็นปลากินพืช พวก ถ้าอยากตกจริงๆอะตกได้ครับปลาใหญ่พวกเนี้ยเอาขึ้นได้แต่ว่า
นั่นแม่
กัดนั้นอะ อยู่
ไม่ใหญ่
อุ้ยหลุด
เฮ้ย
หลุด ช่อนเบอร์เริ่มเลยนะ
เอาไหม
เบอร์เริ่มเลยนะ
วันนั้นไอ้นุช่วยกูไอ้นุ ช่วยถังแก๊สขึ้นน่ะ แต่มันทำงานที่เดียวกับไอ้แพรแต่มันไม่ได้เงินหรอกกูบอกให้มันไปเอามันก็ได้มา2 เดือนมันได้
<laughs> กัดกัดกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว ส่งนิดนึงแล้วก็ มันตามแบบนี้แล้วก็ มันปล่อยมันคลายก่อนครับ พี่ออกมาตกฝั่งนี้ก็ได้นะครับปลาจะได้อันนี้ด้วย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกัดแต่ว่ากัดไม่โดน ใช่ครับกัดไม่โดนอันเนี้ยกระทุ้งเฉยๆแต่กัดไม่โดน อะไรนะ ปลามันไม่ได้ตกแบบขี้ตกใจขนาดนั้น
ปลาเขาชิน
เนี่ย เฮ้ย โดน มันอมเข้าไปทั้งตัวครับเหยื่อทั้งตัวใหญ่ๆเนี่ย ปลาช่อนใหญ่ ส่วนมากกัดใต้น้ำนะครับปลาช่อนพวกปลาใหญ่ๆ โดน ได้เว้ย นี่ไง ใหญ่ด้วย นี่เราแค่เดินเจาะช่องต้นไม้นะ เวลายืนตีขอบบ่ออย่างเงี้ยนะครับถ้าเราเป็นบ่อที่กว้างๆโล่งๆอย่างนี้เนาะพยายามอย่าเข้าไปใกล้บ่ออยู่ห่างๆบ่อสักประมาณนึงอย่างเงี้ยให้มันมีคันดินบังเราด้วยเพราะว่า ปลาบางตัวมันระแวงครับผม นี่ก็พยายามไล่เจาะ ตามจุดที่คิดว่าน่าจะมีนะครับเนี่ยถ้าเป็นดงหญ้าอย่างเงี้ยสังเกตนะข้างในมันจะมีกองหญ้า เป็นพุ่มเหมือนกองเลยพยายามตีเข้าไปก่อนครับเซิร์ฟเข้าไปเลย ไม่ต้องสนนะครับ ตีก่อนที่จะเดินถึงนะครับ เพราะถ้าเราเดินถึงแล้วถ้าปลามันอยู่มันอาจจะหลบมันจะวิ่งออกไปแล้ว ปลาช่อนมันจะชอบแบบว่าเข้าขอบฝั่งนะครับดักน้ำตื้นประมาณนี้ แต่น้ำลึกใช่ว่ามันจะไม่กัดนะกัดเหมือนกันนะครับกัดเหมือนกัน ดักเห็นไหมเห็นไหมเห็นดักวะ เนี่ยครับที่ผมบอกให้ตีเช็คก่อนที่จะเดินเข้าเพราะถ้าเราเดินไปถ้าปลามันอยู่มันเดิน มันออกเลยนะมันหนีเลย เหมือนจะยังอยู่นะครับแต่เราลองตีลากมาดู ดึงไปเลยอะ เห็นไหม ไม่รู้ action จะยังใช้ได้อยู่เปล่านะ ถ้าใช้ได้ก็โอเคครับไม่ได้มีปัญหาอะไร โอ้โห ไอ้นี่แหละดักอยู่เมื่อกี้ โอ้ โห เนี่ยบอส ท้ายบ่อเลย โห เบอร์เริ่มอ่ะ เทียบกับมือดิ โอ้โหโคตรใหญ่ คิดว่า น่าจะเอาอีกอยู่ ปลามันไม่ได้เคี่ยว โหถ้าผมมีบ่ออย่างนี้แถวบ้านนะ ปลาหมดบ่อตั้งนานแล้วคงไม่อยู่ถึงตอนเนี้ย เห็นไหม กัดโหดมาก โอ้โห กัดโหดมาก ยังไม่ได้ดูเลยครับแต่ว่าท้ายบ่อตรงนี้มี มันมากองตรงเนี้ย น้ำมันตื้น
เอาตะกอนไปให้แม่ด้วยนะแม่จะขัดให้นะ
โอเคครับ แม่บอกแล้วครับ
เขาจะขัดขาให้มันมีตะกอนนี่
อ๋อ
นี่ก็เคยอยู่แถวนี้มั้ง
อุ้ย เนี่ยเห็นไหมมันหลบอยู่แค่แอ่งเล็กๆเองครับบางทีอ่ะ เดี๋ยวเราขยับครับขยับนะถ้าสมมติว่าเราเคลียร์ตรงนี้แล้วเนี่ย สมมติผมตีเช็คตรงนี้อ่ะ ผมเช็คตรงนี้แล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยว่าไม่มีตัวอยู่ข้างหน้าใช่ไหมโอเคมี โอเคผมต้องถอยหลังนิดนึง <laughs> โคตร โคตรแบบว่า ช็อต feel อ่ะเพิ่งพูดว่าอุตส่าห์ไม่มีตัวตรงนี้มี มันกัดต่อหน้านี่ไง เอาแล้วนะ วัดรอย โอ้โหหลุด นี่ก็โฉบไปเลย อึ๊บ อันนี้ไอจิ๋วอันนี้ไอจิ๋วครับโฉบไปเลย โฉบไปเลยนะตัวเนี้ย เล็ก เล็กๆน้อยๆครับ พวกปลานิลตะเพียนอะไรเงี้ยล้างบางครับผม กัดไม่โดน เห็นไหมกัดโหดมาก ไม่เคยตกปลาที่ไหนแล้วมันขนาดเนี้ย